สวัสดีครับทุกคนนะครับ คลิปนี้เราก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ เราจะไปซื้อของไปเดินตลาดสักนิดนึงนะครับ ที่ทุกคนเห็นก็คือเป็นต้นตาลของดาบวิชัยเนาะที่ท่านได้ปลูกต้นตาลระหว่าง เส้นทางที่จะเข้าไปที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ก็คือเป็นต้นตาลที่สวยงามมากเลยสองข้างทางนะครับเราเลยเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ร้านนี้บ่
ไป
บางเองก็กระทิน อ๋อถูกตัวละคู่ละ50 บาทตัวนี้
เออ มันจิกหัวมันงามดีเลยนะนี่แบบนี้ไหม
นี่คือร้อยๆกว่า
หืม ต้องใส่มวนดีนะ เก็บไปตัดยิบดีไหม
จักบาท50 บาท
50ทุกคู่ละ50
ตัวนี้ร้อยกว่าตัวนี้107
ตัวเลย179
ได้และบ่เนี่ย ไปเอา พี่
ว่า50พ่อ250เออ รับประจำ
เบิ่งหญ้า <laughs> หญ้าเขียว
เต็มไปแล้วแต่ นั่นจะซิมหมด
รูดู
เออตอนนี้เราต้องจะได้พอ2 ปีแต่2 ปี
รูดู
มันอยู่ระหว่างนั้นมันแต่ว่าซิมเออ ถ้าหลุดรู้นี่หลุดแท้
ไปแล้วเจ้าของขาย
อยู่นี้อยู่นี้
เขา
เอาบ่รูดหลายเอา มาให้ผมเด้อบ่ต้องรูดหลาย
ต้องสิแต่ว่า
ทุมพรพิสัย อำเภออุทุมพร
นี่สองสามอ่ะ ขาไปเย็บใช่ไหมขามันขายไหนเนาะ
นี่ก็เทศบาลเขาเฮ็ดใหม่เนาะตลาด
ค่านี้แพงกว่าอัน ซื้อใหม่
พี่เจ้าจิมาเลย
ดมเบิ่งละติ
ค่าเย็บกระเป๋าหน่อย
ได้ตัวนี้
เหลือเอาเหลือเอายาเมาหรือยากิน
กาแฟ ไม่ได้ซื้อหยังพอไม่ได้ซื้อหยังพัดพอดี
ยาเมานี่นะยาเมาสองอัน เอาเท่านั้น เอาจักบาท
เอาค่ะ
<laughs>
ว่าเกี่ยวกับท่านดิ
มา
เอาไปย่าง
มือจะเอา20 บาทก็ได้
ไปย่าง
ค่ะ
จักบาท
นี่ดิ
เอามาทอนเงินเฮ้ยทอน40 บาท
10 บาท ทางใด ไปทางใด
ของงามเลย
เนาะ
ลา
เนาะ โมโต้คือบ่ได้ขายอยู่เนาะ <laughs> สู้
ป้ามันเป็นไงบุญ
<laughs>
ป้าเอาอย่างจะได้เป็นไง
เลี้ยงเด็กขายเนาะ
มาเลี้ยง
หมากหมากหมากผู้ขายดีขนาดเลยเว้ย <laughs> โทษที
เขามา น้ำเก่าอ่ะ เอาหนามเนี่ย เจ้านั่นละที่ เอาอย่างจ้า เจ้า จะใส่ห่างมอเตอร์ไซค์ห่าง
ไอ้ขนมอีหยังวะ ทั้งพูนบ่ ยังโขงไม่พูน ไปติล่ะ ไปยังไปก่อน มาตลาดอุทุมพร
เข้ามาเจียบ
โน่นก็นั่งอยู่
ไปร้อยนึงอันไง
ของหวานสมัยเต็มหมอยังอยู่อยู่
เอาขนมบ่แม่ หาขนมไปกินเนี่ยเอาพูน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 เออ เจ้าเก่าเจ้าเดิม อันนี้เอาขนม
ไหนจ้ะ
เอา
นมดอกบัวก็20 บาท อะไรอยู่ของบ้านน้ำหมอบ าทละฟอง เอาก้อนนึงก่อนไหม
นี่ขนมอีกก่อนนี่เด้
ก่อนน้ำหมอ
เออขนมก่อนนะ เพื่อเด็กหน่อยน้ำเด็ก
เออไอ้มันจะกิน
มี
โอ้ยไปโรงเรียน
เลี้ยงก็กลับมาเนาะ
แม่โอเคนี่บอก
<laughs>
เอาสามถุง50ย่ายมาต้นไหนก็โดนจากเส้นเนี่ยลูกก็เลยเอาใส่ถุง
ถั่วแปบ
นี่นี่แส้นี่ย่ายแล้วเวลาย่าย 4 หน่วย
ก็หมกหมาก
4 หน่วยเจ้า มาสวนได้ย่ายมาตัวแกเอาบ่ ต้นหาหน่วยเจ้าบาทจ้า ต้นไหนกับตุ๊ดอ่อนไม่ตุ๊ดอ่อนอย่างเสียไม่ใหญ่ เอาว่าสิปานให้เบิ่งจักหน่วยงามเลยนะ มีแต่หน่วยงาม แต่ใหญ่แล้ว ผมไม่หน่วยขี้ลายจ้ะเพราะว่ามันเป็นหมากหนูไม่ได้ซื้อหมากกระสอบหมากมันมาจากเสีย
เออมันเขียนไว้ค่ะ
เอาอันไหนคะ9 บาทจ้า แม่ค่ะ
แม่หลายบัตรแก้ม
บอกแกว่าพี่แกสาวบัวหมากมาเอาจากเส้นเอาจากนี่ เอาใหญ่เอานี่เส้นใส่กระตะใส่กระบอกใส่นี่ เอาจาก40ที่ย่ายถึงได้10หน่วย พ่อเลี้ยวเลี้ยวหันลอยเนื้อไปใส่มา
ไม่ได้ผู้หายั่ง อาจจะรับแ
แล้วบ่ยาย เอาปูบ่
อ่ะเดี๋ยว ไม่เขา
เกี่ยวรอไม่ต้องไง
<laughs> อุ้ยขิงเขาขึ้นงามเถอะวะ
ใส่
ขิง
หา
ข่าเออข่าคืออีนี้มันต้องปลูกที่มันได้
ก็แบบนี้เลย ที่ว่าปลูกช่วงเขาเนี่ยก็แบบนี้คืออะไรเพราะเห็ดสวน หอม
เออ มันดีหอมดีแต่ว่าปะละ ขอละซอง
ไม่ออก
โอเค
ต้องย่างหอกนี่ ไม่ออกลูก
ออกนี่บ่
เออ
บ่อึดแต่หมากแต่ผู้ <laughs> สินค้าขายดีที่สุดขายหลายที่สุดหมากกับผู้
นี่
ยาก
มองเข้าดังเด้อมอง
<laughs>
มันมาแต่ก่อน ที่เกี่ยวก็ไม่เป็นไร
ตลาดอุทุมพรเนาะ
ดั้งเดิม
เสื้อผ้า ไปกิน ชาเย็น
น่ะ
ไปเบิ่งหอมเลยเนี่ย
ฮะ
ไปเบิ่งหอม หอมศรีสะเกษ นะ หอมศรีสะเกษ กระทอกันตัวละตัวนี้กับตัวนี้
นี่หอมต้นนี้หอมเขาก็ได้มัด นี่ โต้บ่ได้แพงนี่จักบาทโต้จักบาท
3 5 3 โลหรอ
เท่ากันเลย
โอ้3 โลร้อย
อันนั้นจัง4โลหรออันนั้นบ่ได้อีก
นี่4 โลร้อย
อันนี้มันก็ แตงมันก็ไอ้นี่
นั่นเอาไปมัดใหม่ งามอยู่ไหน เห็นมัน
มันสดมันก็จะหนักกว่า อันนี้มันติดแข็งดี มันสิโดนตัวนั้นบ่
ตัวพัดแต่มันก็แพงแต่กันทับไปมัดเอาเองบ่ได้
เอาแล้วก็จะเอาต้นนั้นถึง4 โลหรอ
ไม่รู้หรอก
อืม
อืม ที่ไปมัดเอาเอง
<laughs> มัน
มาหน่อยสิบ่คน
เออ หัวมันก็บ่งามบ่ได้คัดมันเด้ก็บ่เป็นหยังดอก
บ่งาม ฟัง
แม่
เบิ่งสิก็กิโลเลย
พ่อ <laughs> ไปเดี๋ยวมันถือมา นู่น เดี๋ยวมันถือมาไปอีนี่ขายอยู่รถอยู่
ใช่แล้วมัน
คือสิแม่น
คือหลัก ไปมัดมันจะดอก
เออก็แม่นอยู่ผมว่าแล้วก็อยากให้เรานั่นน่ะ
แล้วก็มันบ่ถูกเนาะ
เราเลยบ่พอกินบ่
ว่าสักจอคน
ไอ้เราไปกินอยู่วัด
เออ
ไป นั่งกินอยู่วัด
บ่จอกกับบ่ เป็นหยังตัว
กลายเป็นถนนแคบไปเลยเนาะแต่ก่อนถนนกว้าง
จอดท้อง
มันบ่มีรถ
เอออยู่นี่รถหลายเนาะ
ตะกี้
ที่แห้งดิ
จอดท้องขาง
โอ้ยมีไฟแดงอีก มีไฟเขียวไฟแดง เขาตรงไปบ้านน้ำแหน่ง
บ่ไหน
ก็ได้แล้ว
เราต้องต้มเหรอ
เขาเนี่ยเดี๋ยว
ทางมันกดเขียวเดียวเดียว คนเดียว
ต้มจะวันนี้แล้วผมก็เหี่ยว
เออ วันนี้มันก็โค้งโง่งอกโง่
อ๋อเขาผู้สนับสนุนแต่ละร้านแต่ละร้านน้องงานอีนี่เหี่ยวเขานี่เด้เห็นบ่นะร้านกิจสูงร้าน
แมน
ต่างพาณิชย์เขาก็ขึ้นป้ายแต่ละร้านแต่ละร้าน งานเหี่ยว
ไปไปมัน
เออไปผู้สนับสนุนกันเด้สนับสนุนโดย
นี่ไปไงกูบอกว่า สนับสนุนหลาย
เดี๋ยวคนมีกำลังใจ คอยงาน
งานเหี่ยวเขาก็ได้บุญเนาะเขาก็อีนี่พวกอีนี่พวก
พวกคนจีนเนาะ
รถทางแคบมันจอดท้องขางมันก็ยาก
สถานีรถไฟ อุทุมพร คือบ่เปิดน้ำพุว่าเทศกาลจังซี่ตัว ได้โชว์บ้านโชว์เมืองเขา
เฮ็ดไว้แต่บ่ไอ้นี่บ่
เออ
เฮ็ดไว้แต่ก็บ่เปิด
ด้วย มันบ่มีน้ำพุนี้ก่อน พุบ่มี
นี่ก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังเจ้าเดิมพอหอดไป
แล้วเบิดแล้วดิ
แล้วเออหมดแล้วหมดเลย
เดียว
เขาว่าแต่ก็ลืมแล้ว เขาธรรมดาเกี่ยวอะไรไปวะ
คนนี้เนาะเก่าๆก็คือกินนี่ล่ะ
เอาเขาขายฮอดเที่ยงหมดก็สิขายดีของเขาซะเนาะ
เที่ยงบ่ายคือหมดแล้วสิบ่มีการเติมปุ๊กอิหยังอีกคือแล้วเราเอาแค่
เจ้าเก่าเนาะ